Watching, waiting, my play is praying. There's no escaping.
โอเค เอาละก็วันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิวโหมด Volta Live นะครับ เป็นโหมดฟุตซอล สี่ คนนะ นี่ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวอิบราบวกแปดที่ผมเพิ่งตีบวกไปติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่นกองหน้าในวันนี้ในโหมด Volta นะครับ มาดูกันว่าอิบราบวกแปด ที ซี ใน Volta Live ฟุตซอลเนี่ยเป็นไงกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยฮะ อันนี้คือแบบสุ่มเล่นเล่นสุ่มเลยนะ ช่วงนี้แบบ ไม่มีเพื่อนเล่นครับ ตอนนี้ เอาละมาละ เราได้เลือกคนที่สามนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่าอิบรา เดี๋ยวลองเปิดไมค์ คนอื่นดู โอ้โห
อยู่หน้านี่แหละอะไรไหม
โอ้โห
ทำไมเราเล่นอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย
ตายแล้วกู
เล่นได้
ตัวเดียวได้เลย
อิบราไม่ได้เล่นว่ะ ได้เล่นโรนัลดินโญ่
ดูว่าอ๋อเราเล่นอยู่
บาบื้อปีเบ้า ปีเบ้าอยู่ไหนอะ
หัวอยู่ไหนอะ
ผมอยู่ขอนแก่น
อยู่วัดจันทร์
ใช่ใช่ จอยผมรุดนะแป๊บนึงอะ
ได้น้อง
<laughs>
ไม่ถึงไอ้ที่อาจารย์มีเจพวกกับเจเนี่ยผมผมเล่นกับเอตลอดเลยเวลาต้อง
ไอ้เหี้ย
เย็ดเค อะไรพี่เบ้า
ไอ้เหี้ยจนนี้
เออพี่เบาพี่เบาไม่ส่งกูเลย
อ้าย
อยู่นี่ อยู่ในกันไอ้เหี้ยติด
ไอ้ยา
เอาแม็กรถแม็ก
นี่มันสมาพันธ์คนแหลงใต้นี่หว่า
อุ้ย
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
เอ้าเป็นยังวะ
โอ้ยพี่บ่าวกูไหวปะเนี่ย
ไอ้บ้าวนั่นก็มัน
บัดบัดบัด
เออเฮ้ยเอาเรื่องว่ะซ้อยซ้อยพี่เบ้า
ยิงยิง โอ้ย
ว้าวว้าวว้าว
ใจใจใจ
ปอลุกขึ้นบนไป
ไอ้ยา โอ้โว้โว้โว้ โอเคพี่เบ้าวิ่งวิ่งไปวิ่งไป เออ
สวยไอ้บ้านนี้
ป้าแม่น้องเมา
สุดยอดด่างเปล่า
โดนต่างเปล่า เราตัดกันร้อยดีกว่า
โอ้ย โอ้ย
ยังคนแต่งหน้าด้วย
โอ้ส่งไม่ได้อะ
โดนเท่าต้อง เฮ้ย
ว้าไอ้ยา
เราหลัง
ไอ้บัส
อย่าไกลเล่งไกลเล่ง
<laughs> อุ้ย
น้องบ้าแต่บีพี่บ้าแกน้องบ้า
โอเคพี่เป้า
ยิงมั่งแต่น้องบ้า
ไอ้สองคนนี้ได้เพราะเนอมันอยู่ล่างอยู่นิ่งเลย คุมอยู่คุมอยู่
นุ ยิงเลยเบิ้ล
มายิงมายิงส่งมาส่งมา
โอ้
นี่นี่เอา ติดแต่ตู้เลย
ไอ้ยา
ยิง ไอ้ยาวัด
อุ้ย
อย่าพิษ
โอ้ไม่ได้ อุ้ย
อุ้ยเหยียบเลย
อย่าเกือบ
โอ้ น้องว้าว <laughs> สำเนียงโคตรชัดอะ อุ้ยมาละ
ข้างบนพ่อไม่เล่นว่าเลย
โอ้ยล่างล่างล่าง
พ่อ น้องเบ้าน้องเบ้า น้องเบ้า น้องเบ้า
นี่เราวันนี้
เฮ้ย สุดยอดพี่เบ้า
บ้านบ้านน้องเบ้า
สวยสวย ไอ้ยา
เบ้าเบ้าเบ้า
มามามา ได้ไหม เปิดมาเลยเปิดมาเลย เราบอกกัน
ยิง
ว้าว
อืม
เออ ตรงไปเพื่อน
สวยสวยสวย
มันจังตอนนี้ก็วะ
เย้
บัดบัด
โอ้ยจะไม่ต้องไปบอล
โอ้ พี่เบ้าส่งพิษนะ เออ
อุ้ยบอลบอล ไอ้ยาไม่ถึง
อ้ายยา
ไอ้ยา
น้องเบ้าเจอกันดิน้องเบ้า
เอ้ยโอ้โห น้องเบ้าไม่ไหวแล้วอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว
บอลบอล
บัด
บอล
ฮึบฮึบฮึบ
ไอ้ยาตัวนู้นตัวนู้นเรา
ใจใจ
บัด
สวย เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่บอล
โอ้
ไม่ยิงวะ
เออไม่ยิ่งไงพี่เบ้า
มามานี่มานี่
พี่บ้าก่อนตัวเลยน้อง
ยิงยิง
ไอ้ยา
บัดบัด บัด
เปิดแล้วเฮ้ยใส่บอลจังวะ
ผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้ไม่ทันนะ
บอลเราบอกกัน สวย
อุ้ย
ไอ้ยาเออ
เอ อ ก็ได้อยู่พี่บ่าว โอ้ย หยุดไม่ได้
เอ็นนี่หนิงยังเอ็นนี่
เออไปแล้วพี่บ่าว
แทงไงน้องเบ้า ใจกูมาไงบัด
โอ้ย ส่งไปแล้ว เออ
เออ
ไอ้บัดไม่ใจเลย
สวยสวย
กูใจแล้ว
สิบเต็มสิบเลยนี่ผมไม่ตอนนี้
สุดยอดด่างเปล่า
มาวะ
เออชนะเฉยเลย <laughs> โอ้กับสมาคม สมาพันธ์ชาวใต้นะครับสุดยอดเป็นทีมที่แบบ เล่นโคตรดี เล่นกันเข้าขากันเฉยเลยนะครับแหมเรตติ้งสิบเต็มเลยให้ตายเถอะ อืมมาแล้ว ยังไงอุ้ยเราได้เลือกคนที่สองน่าจะได้เล่นอยู่มั้งเออทีมนี้เงียบๆเว้ยทีมนี้เงียบๆอ่าลงมาแล้ว <laughs> สลาตัน Ibrahimovic ขอเล่นแล้วกันนะสเกม ไม่รู้ไหวเปล่าแต่ลองดูนะครับ สลาตันบวกแปดนะมันก็ต้องเห่อนิดนึงอะนะทุกคนอย่าว่าผมเลยว่ะ เฮ้ยไม่มีกองหลังเลยว่ะจะออกมาในรูปแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันครับแต่ก็สนามเล็กนะที่จริงก็วิ่งแทนกันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ เล่นได้ขนาดไหนอิบราบวกแปด อายาเฮ้ยคราวนี้ไม่มีชื่อเว้ย โอ้โหไม่มีชื่อบนหัวว่ะ อันนี้น่าจะบั๊กเอ้ยมาแล้วไปเลยปีเบ้า เออรีบจังอะ <laughs> รีบยิงจังวะ อุ้ย ไอ้ยา หนึ่งลูกไปแล้ว เออโอ้โหไม่ไม่ได้ว่ะท่าอย่างสวย เฮ้ย เอา มาจ่ายมาจ่ายมาให้เพื่อนจ่ายเปล่าไม่จ่ายครับ เฮ้ยวีล่าส่งดิ เออ ควายไป โอ้โห นี่จะลังกายอย่างเดียวเลย มีมีคนเฮ้อแล้วว่ะ มีคนเฮ้อมาหนึ่งคน จ่ายมา พลิกยิงโอ้โหอย่างสวย อืม เฮ้ยโอ้โหชนไปทีโหมดนี้ไม่มีฟาวล์นะครับเราสามารถที่จะจิ้มเข้าบอลแรงอะไรยังไงก็ได้นะครับ ไม่มีฟาวล์ โอ้ยโห ฟานไดมันโหดจังวะ โหดเกิน เฮ้ยได้ปะน่ะเราต้องช่วยปะต้องช่วยนะนี่ไงมาดิ ฟุตซอลมันต้องทดแทนตำแหน่งกันได้นะครับ ไปครับ วีล่าผมเบียดให้สวยเอ้ยเออสวยว่ะผมต้องสคอยสกรีนนะครับไอ้พวกที่จะลงมารับ <laughs> เอ้าชิบหายละ โอ้โห สวย โกโลเซฟดีครับไอ้ที่มันเป็นไฟเป็นแสงอย่างนี้แบบคือไม่ใช่อะไรนะมันเหมือนเป็นการอ่า boost นะเขาเรียกว่า fever นะครับตัวละครเราจะเร็วขึ้นความอึดไม่ไม่มีความอึดนะคือความอึดไม่ลดนั่นเอง แล้วก็แข็งแกร่งขึ้นยิงแรงขึ้นนะครับคือยิงคมมาก ถ้าติดสถานะ fever นะ ยังไงโอ้โห โคตรคม เอเดนฮาซามาแล้วอ่ะ <laughs> พี่เบลให้เสียงภาคด้วยนะโหมดนี้ เอ้ยเอา มาดิ โอ้โหอีบาก็คมจัดเลยว่ะอาจจะเพราะมันยิงแรงนะครับ ถอดจอยปล่อยคีย์บอร์ด เฉย เอ้า อืม เหมือน <laughs> เหมือนฝั่งเราจะพิมพ์กันเก่งมากเลย สวย อ้ายยาไม่จ่าย พี่แกน่าจะกะเล่นท่าครับ แน่นอนว่า skill โหมดนี้ ไม่ยากครับ โหมดโวต้านะ สบายๆ คือมันจะมีท่า simple ให้กดได้นะครับ คือต้องไปตั้งค่า แต่ผมกดเก่งอยู่แล้ว กดเก่งอยู่แล้วนะ แฮตทริกไปแล้วอะ โอ้โหพิมพ์กันโคตรเก่ง <laughs> ไม่เปิดใหม่กันวะ โอเค หมดครึ่งแรกครับ อ่า <laughs> มัน หัวเราะหน่อยแล้วกัน <laughs> ไม่เปิดไมค์กัน พิมพ์อย่างเดียวครับ เออเฮ้ยแม่งง่ายว่ะ เบาได้เบา เดี๋ยวก่อน ใจเย็น อันนี้ยิงแรงมากเลย <laughs> เบาตรงไหนวะ มา ยังไง เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เซฟอยู่ ไอ้หยาเปิดมง เฮ้ย ยังไม่เข้า ยังไง สองนาที โอ้ เอาจนได้ จ่าย เออ ถึง โอ้โห เขารีบยิงไปนิดหนึ่งครับ จ่ายมา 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 เอ้ย อันนี้ผมลั่น <laughs> อันนี้ผมลั่น เออ มาว่ะ โอ้ฮาซาปีฮอตก็ใช้ได้อยู่นะครับ คมอยู่ เออ ยิงติดกันไปดิ ยิงติดกันไปดิ ยังไง ให้ยา ให้ยา เฮ้ย สวยปะ เออ โคตรสวยอะครับ โอ้โห จ่ายโคตรดี โคตรประยุทธ์ <laughs> โคตรประยุทธ์คืออะไรวะ What the fuck สวย เออ นี่ครับ ในขณะที่เราบูทเนี่ย มันจะ ค่อนข้างคมนะ เอ้ย มา โอ้โห โกอย่างเซฟ ทีมเวิร์คเขาไม่ค่อยดีอ่ะ โอ้โห เสียดายวะ เออ โอ้ ปลิ้นเลยโก ผมนี่ปลิ้นเลยฮะ ความแข็งแกร่ง ไม่มีอยู่จริง สวย เออ ไปเข้า <laughs> ชนเสาเฉย เฮ้ยมาแล้วว่ะ ห้าต่อเก้า เอาแล้วมึงเรายังได้เปรียบอยู่ เฮ้ย สวย ไอ้ย่าก็โอเคอยู่นะสำหรับอิบราในโหมดนี้ดูช้าเก้งก้างไปนิดหนึ่งนะแต่ว่ายิงแรงแล้วก็ยิงดูคมนะแต่แบบมันไม่ค่อยคล่องตัวนะครับโอ้โห Man of the Match อีกแล้ว ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Volta Live นะครับโหมดใหม่นะ เปิดให้เล่นนะช่วงเที่ยงนะครับเป็นต้นไปยันเช้าเลยทีเดียวนะรู้สึก ก็ใครที่อยากจะเล่นฟุตซอลเตะฟุตซอลในโหมดนี้ก็ลองดูครับเอานักเตะของตัวเองเนี่ยมาลองเล่นดูในโหมดนี้แล้วกันสำหรับผมก็บอกเลยว่าโคตรมันเพลินมากจนแบบว่าแรงนี่ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเล่นไปก็แพ้มาเล่นโหมดนี้ดีกว่านะ <laughs> จบเร็วด้วยนะครับส่วนนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับไปเจอใหม่คลิปหน้านะครับก็โชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวเปิดได้ไอคอนกันทุกคนตีบวกติดรัวๆนะครับสวัสดีบาย